นี่ได้เวลาซ่อมแล้วครับ Toyota Hilux Vigo อาการไดชาร์จบ่ชาร์จนะครับเนาะ ขึ้นไฟโชว์ เดี๋ยวเราไปเบิ่งไดชาร์จกันเนาะครับเนาะ ว่าเป็นหยัง นี่ครับผม ต้นตอปัญหามันเกิดจากตัวไดโอดนะครับผม มันแตกนะครับ ดูครับ ไหม้เบิด แตกเบิดนะครับเนาะ เบิ่งครับ เฉพาะไฟมันโชว์แหละครับ เดี๋ยวสิทำการเปลี่ยนเนาะ ใส่ที่รื้อออกเนี่ย จะเปลี่ยนแต่ตัวไดโอดนะครับเนาะ ตัวคัทเอาท์กับตัวแปลงถ่านยังใช้ได้ เราก็บ่ต้องเสียเงินซื้อเป็นชุดหนึ่งนะครับเนาะ คันเบิดชุดก็ 700-800 ตัวนี้ก็ 180 กว่าบาทนะครับเนาะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนกันครับ เดี๋ยวก่อนที่สิไปใส่กัน มันไปเช็คเบิ่งตัวที่เราสิซื้อมาเปลี่ยนนะครับเนาะ เป็นไดโอด นี่